อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ ขอพูดแบบ ย่อๆอะไรกันนะครับ น่ารู้ไหมครับว่าจุดประสงค์แก๊งผม มาที่นี่ทำไม
ไม่รู้สิ
โอเค ผมเพิ่งบอกโอเลี้ยงไปเมื่อกี้ละ ก็คือจุดประสงค์ของผมเนี่ยผมจะมาเป็นที่หนึ่งที่นี่ครับ อาร์ครู้ใช่ไหมครับว่าการที่ขึ้นแก๊งเนี่ย มันก็ ต้องแบบพร้อมรับสถานการณ์ที่แบบว่าจะโดนอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ แล้วคิดว่านักผมควรทำยังไงดีครับ คือ แก๊งผมจะต้องยืนหนึ่งที่เนี่ยแต่พอดีว่ามันมีหลายแก๊งเลยครับที่ผมต้องเคลียร์ครับ
ว้าว ก็ถ้าหวังชนะมาทุกแก๊งแล้ว เรานะปิดท้ายไหมโอ้ยหวังได้ยังไงอะ
ผมเพิ่งไปเปิดโอเลี้ยงมาครับแต่ผมไม่อยากให้โอเลี้ยงมาแบบมองว่าผมไปกดโอเลี้ยงอะครับ
อ่าฮะ
ก็พูดง่ายๆเลยครับผมอยากเข้าไปแทรกระหว่างกลางครับ
อ่าฮะ
เป็นทั้งหมด3แก๊งอะครับ นายคิดว่าผมทำนายคิดว่าผม พอจะให้ผมทำได้ไหมครับ
ก็คือจะตีกับนาด้วยว่ากันเถอะ
ใช่ครับผมจะตีกับโอเลี้ยงแล้วก็รัชดาเนี่ย
นะยังไงก็ได้ แต่ต้องทำหวังว่าหวังคิดดีแล้วใช่ไหม
คิดดีแล้วครับ
ถ้าหวังคิดดีแล้วก็ตามนั้นเนาะ
เพราะเราถอย
เอาอะ
SM นัดคุยกับตู้กลาง
คุยไปทั่ว
กูว่าดูจากท่าทางแล้วมีไม่กี่เรื่องหรอกแล้วมันน่าจะคุยทุกแก๊งแล้วแบบต้องมีเฮียอะไรอย่าง แล้วถ้าไม่ยอมก็กระทืบอะไรอย่างเงี้ย
แก๊งเหงาแก๊งเหงา
ไปเดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวเปลี่ยนยางมานึง
ฟังนะถ้าสมมติว่ามันจะต้องชนก็ต้องชนนะ
ได้พี่ได้
ถ้าเกิดมีเรื่องจริงๆนี่ ถ้าจะอุ้มอะพี่จะเลือกอุ้มไง
เอาเนี่ย
ไอ้นี่มาถึงแก๊งไหนยิบ
น่าจะ SM แหละยิบหมายถึง
อะไรของมันวะเนี่ยครับพี่อะไรวะ
ฟังนะอย่างมากเราก็อาวุธหายหมดแก๊งเว้ยอย่าไปเสียตีใหม่ ตรงนี้ทุกคนพร้อมเสียเปล่า
พร้อมครับพร้อมครับ
เอาเดี๋ยวแล้ว
เราไหวนะใช่ว่าเราจะไม่ไหวถ้าเราเล่นเชิงอะ
ตู้กลางใช่ไหม
มึงคิดไปไกลมึงก็ดูก่อน
ไม่อันนี้พูดแบบในนี่ไง ในกรณีมันแย่ที่สุดที่สุดไงกูต้องถามความพร้อมด้วยเพื่อเผื่อมันมีอะไรที่ต้องตัดสินใจเลยกูจะตัดสินใจเลยไม่ต้องแบบขอคุยก่อนเหมือนแก๊งเด็กกะโหลกกะลา
ไปลูกพี่
มาอุ้ม
ใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเราจะโดนอุ้มว่าก็เป็นไอ้มอร์แกนแล้วว่าโดนอุ้ม
กูไม่ว่าแกได้จอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ทีเด็ด
ไอ้เชี่ยตกใจระวังระหว่างทางมีคนยืนอยู่ระวังด้วย
เราลงมาใกล้จูน
มันเลยมันดังที่บอกเปล่า
ใครยืนอยู่กะ
นี่มันเสาหลักกิโล รถใครวะ รถที่เราเผา
ระวังแล้ว
ไม่เอาวะ
มันยืนอยู่ด้วยนะ
มันคือมือแท้นี่
เปลี่ยนคอนแทคเลนส์ดิแฮม
ไปเลย
ไป
เอาไว้ไปไว้เดี๋ยวลอง
พี่
แฮมเอาชิบะมาใส่จะได้เหมือนกันสี่คน
ใช่ไม่ใช่ แต่แค่เป็นนามสกุล
อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ ขอพูดแบบ ย่อๆอะไรกันนะครับน่ารู้ไหมครับว่าจุดประสงค์แก๊งผม <coughs> มาที่นี่ทำไม
ไม่รู้สิ
โอเค ผมเพิ่งบอกโอเลี้ยงไปเมื่อกี้ละ ก็คือจุดประสงค์ของผมเนี่ยผมจะมาเป็นที่หนึ่งที่ดีครับ น่ารู้ใช่ไหมครับว่าการที่ขึ้นแก๊งเนี่ย มันก็ ต้องแบบพร้อมรับสถานการณ์ที่แบบว่าจะโดนอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ แล้วคิดว่านักผมควรทำยังไงดีครับ คือ แก๊งผมจะต้องยืนหนึ่งที่เนี่ยแต่พอดีว่ามันมีหลายแก๊งเลยครับที่ผมต้องเคลียร์ครับ
ว้าว ก็ถ้าหวังชนะมาทุกแก๊งแล้วอ่ะ เรานะปิดท้ายไหมอ่ะโอ้ย ได้ยังไงอ่ะ
ผมเพิ่งไปเปิดโอเลี้ยงมาครับแต่ผมไม่อยากให้โอเลี้ยงมาแบบมองว่าผมไปกดโอเลี้ยงอะครับ
อ่าฮะ
ก็พูดง่ายๆเลยครับผมอยากเข้าไปแทรกระหว่างกลางครับ
อ่าฮะ
เป็นทั้งหมด3แก๊งอะครับ นายคิดว่าผมทำนายคิดว่าผม พอจะให้ผมทำได้ไหมครับ
ก็คือจะตีกับนาด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผมจะไปกับโอเลี้ยงแล้วก็รัชดาเนี่ย
นะยังไงก็ได้ น้องทำหวังว่าหวังคิดดีแล้วใช่ไหม
คิดดีแล้วครับ
ถ้าหวังคิดดีแล้วก็ตามนั้นเนาะ
เพราะเราถอยหลังไปถอยหลังไป39ถอยหลังไป39
ไอ้แบร์
ไอ้แบร์ทำไมพกอาวุธอ่ะ
ไม่ได้ฟัง
หลังจากผมถอยหลังไปแล้วเจอกันเลยนะครับ
ไม่ต่อไว้
อาวุธ พอเรา พร้อมเซตอาวุธ
เออเขาจะวิ่ง
ห้ามแพ้นะมันอุ้มนะ
ล็อกรถด้วย
ใช่เหรอ
พวกล็อกรถด้วย
ไอ้เลือดไม่เต็ม
มาเลยเว้ย
ไม่ช้าเลยก็ต้องชนอยู่ดีชนไปเลยลุยลุย
โยโร่
ได้คิด
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สวยตูน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เลยสองตัว
กำลังไปช่วยรอแป๊บ
สวยพี่ไว้
เหลือคนเดียว
อุ้มเลยใครก็ได้
คนเดียว
คนเดียวให้ได้
ล่วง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 
เอาไงพี่
ไม่ทันแล้วพี่หมอมา
ไม่ทันละไม่เป็นไรพี่
ไม่ทันแล้วหมอมา
อุ้มพวกเรารวมเลยพี่
Bitch, I wanna party like Chris Farley.